สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงดารินอารีโชคชัย จากสำนักโรคติดต่อนำโดยแมลง กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขค่ะ โรคไข้เลือดออกนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่เรียกว่าไวรัสเดงกีนะคะ โรคนี้เนี่ยติดต่อโดยที่มียุงลายเป็นแมลงนำโรคนะคะ คนจะป่วยด้วยไข้เลือดออกเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ถูกยุงลายที่มีเชื้อไวรัสเดงกีเนี่ยกัดนะคะ ทีนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ถูกยุงลายกัดเนี่ยจะมีอาการป่วยนะคะ อาการป่วยของไข้เลือดออกเนี่ยจะแบ่งออกได้เป็น สามระยะนะคะ ระยะแรกเนี่ยคือระยะไข้ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราถูกยุงลายที่มีเชื้อไวรัสเดงกีเนี่ยกัดไปแล้วประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการในระยะไข้ อาการก็คือมีไข้สูงเฉียบพลันนะคะ ไข้ของไข้เลือดออกเนี่ยจะสูงมากๆเลย บางรายไข้สูงได้ถึง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ ในระยะที่มีไข้เนี่ยอาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดกระดูก บางรายก็อาจจะมีลักษณะของหน้าแดงหรือว่าลำตัวเนี่ยมีผื่นแดงๆขึ้นได้ หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าสู่ในระยะที่สองนะคะ หลังจากเป็นไข้แล้วประมาณสัก สองถึงเจ็ด วันเนี่ยก็จะเข้าสู่ระยะที่เราเรียกว่าระยะช็อกนะคะ ในคนที่มีอาการรุนแรงเนี่ยก็จะมีทั้งอาการของเลือดออกที่เห็นได้ชัดเจน เช่นมีเลือดกำเดาไหลนะคะ มีเลือดออกตามไรฟันนะคะ บางรายถ้าอาการรุนแรงมากเนี่ยอาจจะมีอาเจียนเป็นเลือดหรือว่าถ่ายเป็นเลือด เนื่องจากว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหาร ถ้าอาการรุนแรงมากก็จะมีภาวะช็อก ความดันโลหิตต่ำมีชีพจรเบาลงนะคะ แล้วก็เหงื่อแตกมากได้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ ระยะที่สามเนี่ยก็คือเป็นระยะของการฟื้นตัวนะคะ ถ้าพ้นจากภาวะช็อกขึ้นมาได้เนี่ย ระยะฟื้นตัวคนไข้ก็ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ เริ่มกินอาหารได้นะคะ แล้วก็จะมีสิ่งที่เราเขาเรียกว่าเป็นสาไข้ก็คือผิวหนังเนี่ยจะเริ่มมีจ้ำๆสีขาวๆขึ้นมานะคะ ชีพจรเนี่ยจะกลับมาปกติ ความดันโลหิตจะกลับมาปกติ นั่นก็จะเป็นระยะที่บอกว่าผู้ป่วยเนี่ยพ้นจากภาวะวิกฤตแล้วค่ะ
การเจาะเลือดสำหรับผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็จะมีการเจาะเลือดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเจาะเลือดสำหรับทิวนี้นะคะ เพื่อที่จะดูว่าผู้ป่วยเนี่ยมีเชื้อไข้เลือดออกหรือเปล่านะคะ ในการตรวจเบื้องต้น ส่วนทิวนี้นะคะก็จะเป็นการตรวจหาค่าความเข้มข้นของเลือดแล้วก็เกล็ดเลือดสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออก
ไวรัสไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ เราเรียกง่ายๆว่าสายพันธุ์ที่ หนึ่ง สายพันธุ์ที่ สอง สายพันธุ์ที่ สาม แล้วก็สายพันธุ์ที่ สี่ นะคะ คนเราเวลาติดเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยถ้าติดครั้งแรกด้วยสายพันธุ์ใดก็ตาม อาการจะไม่รุนแรงนะคะ คือจะมีแค่อาการไข้ อาจจะมีปวดเมื่อยตามตัว แต่ส่วนใหญ่จะหายได้เอง เอ่อ ครั้งที่เรากลัวที่จะทำให้เกิดภาวะช็อกได้เนี่ยคือการติดเชื้อในครั้งที่สองโดยเป็นการติดเชื้อด้วยสายพันธุ์ของไข้เลือดออกที่ต่างไปจากครั้งแรกนะคะ เนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยจะมีการจดจำแล้วก็มีภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นมาในระดับหนึ่งจากการติดเชื้อไวรัสครั้งแรก พอมาติดครั้งที่สองด้วยสายพันธุ์ที่ต่างออกไปเนี่ยร่างกายจะบอกว่าสิ่งเนี้ยเป็น ไวรัสที่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายเนี่ยตอบสนองต่อการติดเชื้อในครั้งที่สองเนี่ยอย่างรุนแรงมากกว่าปกตินะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อครั้งที่สองเนี่ยจะนำไปสู่ภาวะที่เราเรียกว่าน้ำเหลืองรั่วออกจากเส้นเลือดนะคะ พอน้ำเหลืองรั่วออกจากเส้นเลือดไปมากๆเนี่ยอันแรกเลยก็คือจะทำให้เรามีภาวะช็อก เนื่องจากว่ามันไม่มีน้ำเลือดที่อยู่ในอยู่ในเส้นเลือดนะคะ ก็จะมีความดันโลหิตต่ำลงนะคะ น้ำเหลืองที่รั่วออกไปนอกเส้นเลือดเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะคะ หลักๆเลยก็จะไปอยู่ในช่องท้อง ไปอยู่ในตับ ไปอยู่ในเยื่อบุช่องท้อง ไปคั่งอยู่ในปอด ทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวดท้อง ตับโต ม้ามโต หรือว่ามีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มีภาวะช็อกที่รุนแรงมากขึ้น แล้วก็ปวดท้องรุนแรงมากขึ้นนะคะ น้ำเหลืองที่รั่วออกไปนอกเส้นเลือดเนี่ยมันจะนำพาเอาเกล็ดเลือดให้หลุดออกไปนอกนอกเส้นเลือดด้วย พอเกล็ดเลือดเนี่ยหลุดออกไปนอกเส้นเลือดเนี่ย ก็จะทำให้เรามีเลือดออกง่ายนะคะ เลือดก็จะออกตามไรฟัน มีเลือดกำเดาไหลตามมาได้ โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเป็นโรคที่ระบาดเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ หลังจากที่มีการระบาดใหญ่ในอเมริกาใต้นะคะ เช่นประเทศบราซิลนะคะ ซึ่งทำให้มีเด็กหัวเล็กมาก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มพบผู้ป่วยเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็มีการระบาดต่อเนื่องในประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนะคะ เนื่องจากว่าเรามียุงลายเป็นพาหะนำโรคที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าตลอดสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราพบผู้ป่วยประมาณสัก ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน รายต่อปีนะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาตลอดทั้งสามปีเนี่ยเราพบว่ามีเด็กที่มีภาวะศีรษะเล็กที่คลอดจากแม่ที่ติดเชื้อไวรัสซิก้าไปแล้วเนี่ย สามรายด้วยกันนะคะซึ่งเด็กทั้งสามรายเนี่ยก็ ทำให้มีพัฒนาการที่ช้ากว่าปกติได้เพราะฉะนั้นยังเป็นโรคที่เราต้องระมัดระวังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะไม่ใช่โรคที่ นำเข้าจากประเทศอื่นอีกต่อไปแต่เป็นโรคที่เราอยู่ในประเทศไทยไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราก็สามารถที่จะติดเชื้อไวรัสซิก้าได้ถ้าหากว่าเราไม่ป้องกันยุงกัดนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นหญิงตั้งครรภ์เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยในระหว่างที่ตั้งครรภ์อยู่ค่ะ โรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะคะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่เราเรียกกันว่าไวรัสซิก้าซึ่งก็จะมียุงลายเป็นพาหะเหมือนกับโรคไข้เลือดออกนะคะหลังจากที่เราโดนยุงลายที่มีไวรัสซิก้ากัดเข้าไปแล้วเนี่ยระยะ ฟักตัวเนี่ยจะประมาณ สามถึงสิบสอง วันนะคะจะเริ่มมีอาการไข้นะคะไข้ของไวรัสซิก้าจะไม่สูงเท่ากับไข้เลือดออกนะคะบางรายจะมีแค่เพียงไข้ต่ำๆนะคะแล้วก็อาจจะมีผื่นขึ้นตามตัวซึ่งเป็นลักษณะของผื่นนูนแดงคล้ายกับโรคหัดนะคะบางรายก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยปวดตามข้อได้บ้าง ในคนทั่วไปคนที่แข็งแรงดีปกตินะคะแล้วก็เด็กหรือว่าผู้ใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยโรคนี้จะมีอาการไข้ผื่นแล้วก็อาจจะปวดข้ออยู่ได้เพียงประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็จะหายได้เองนะคะแต่ว่าที่เรากลัวในโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยก็คือหญิงตั้งครรภ์ในกรณีที่หญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่ส่งผลกระทบไปถึงลูกหรือทารกที่อยู่ในครรภ์ได้นะคะซึ่งสิ่งที่เรากลัวที่สุดเนี่ยก็คือการที่หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยจะคลอดลูกออกมาแล้วก็มีความพิการคือมีศีรษะเล็กสมองเล็กนะคะทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะมีพัฒนาการเติบโตไปได้เหมือนเด็กปกติ การรักษาโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะคะในผู้ป่วยทั่วไป ที่มีแค่อาการไข้ผื่นแล้วก็ปวดข้อได้บ้างเนี่ยก็จะรักษาตามอาการนะคะโรคนี้เช่นเดียวกับไข้เลือดออกไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสโดยเฉพาะนะคะการรักษาก็คือถ้ามีไข้ หรือปวดข้อปวดตามตัวมากก็คือกินยาลดไข้ยาแก้ปวดนะคะถ้ามีผื่นก็ถ้ามีอาการคันร่วมด้วยสามารถที่จะกินยาแก้แพ้แก้คันได้นะคะแล้วก็พักเยอะๆนะคะเพื่อให้อาการปวดข้อเนี่ยไม่รุนแรงนะคะ สิ่งที่เราห่วงเนี่ยคือในหญิงตั้งครรภ์นะคะที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษในกรณีที่พบว่ามีหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ยจะต้องรีบส่งไปพบสูติแพทย์นะคะเพื่อที่จะทำการอัลตราซาวด์แล้วก็ติดตามการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ว่าศีรษะปกติดีไหมเส้นรอบศีรษะเนี่ยมีการเล็กลงผิดปกติหรือเปล่าในระยะที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะเมื่อหญิงตั้งครรภ์เนี่ยคลอดบุตรแล้วก็จะต้องมีการติดตามทารกคนนั้นเนี่ยไปจนกระทั่งถึงอายุครบอย่างน้อยสองปีนะคะเพื่อที่จะติดตามดูพัฒนาการของเด็กว่า มีการเจริญเติบโต มีพัฒนาการทางสมองทางสติปัญญาเนี่ยเติบโตไปได้ปกติไหม ถ้าหากว่าพบความผิดปกติทางสมองก็อาจจะต้องพิจารณาที่จะกระตุ้นพัฒนาการต่างๆ ตามที่ สูติแพทย์แล้วก็กุมารแพทย์เห็นสมควรนะคะ โรคไข้ปวดข้อยุงลายเป็นโรคที่พบในประเทศไทยมาหลายสิบปีแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีการระบาดใหญ่เนี่ยประมาณสักเกือบสิบปีครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการระบาดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยจะมีการระบาดในวงกว้างทางจังหวัดทางภาคใต้นะคะ ซึ่งในปีช่วง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยเรามีผู้ป่วยหลายหมื่นรายนะคะ ประมาณ ห้าหกหมื่น ราย ในช่วงนั้นนะคะ หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย โรคไข้ปวดข้อยุงลายก็มีแนวโน้มลดลงนะคะ เราพบผู้ป่วยแค่เพียงประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย รายต่อปีนะคะ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าเนื่องจากว่ามันครบประมาณ สิบ ปีพอดีก็มีการระบาดซ้ำกลับมานะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเราพบผู้ป่วยไปแล้วกว่า หนึ่งพัน รายนะคะ แล้วก็หลักๆก็ยังเป็นการระบาดในพื้นที่ทางภาคใต้ มีการเดินทางของประชาชนจากทางภาคใต้ที่มีอาการป่วยเนี่ยเข้ามาใน จังหวัดอื่นๆ เช่นกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศได้ ซึ่งทำให้เราพบผู้ป่วยโรคไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ยประปรายได้ในจังหวัดอื่นๆค่ะ ไข้ปวดข้อยุงลายนะคะ หรือในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่าโรคไข้ชิคุนกุนยานะคะ โรคนี้เนี่ยเกิดจากไวรัสชิคุนกุนยา เข้าสู่ร่างกายคนนะคะ โดยที่มียุงลายเนี่ยเป็นแมลงนำโรค เช่นเดียวกับไข้เลือดออก แล้วก็โรคติดเชื้อไวรัสซิกา โรคไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ยทำให้มีอาการไข้สูงได้เหมือนกับไข้เลือดออก บางรายเนี่ยจะมีอาการไข้สูงถึง สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าโรคไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ยจะไม่ทำให้เสียชีวิตนะคะ เนื่องจากว่ามันจะไม่นำไปสู่ภาวะช็อก อาการโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีเพียง ไข้สูงนะคะ ปวดข้อ แล้วก็มีอาการผื่นขึ้นตามร่างกายนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาการก็จะหายได้เองภายใน เจ็ด วันนะคะ แต่อาการปวดข้อในบางผู้ป่วยบางคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักต้องใช้มือใช้เท้าใช้ข้อเยอะๆเนี่ยอาจจะมีอาการปวดข้อเรื้อรังได้เป็นเดือน สองสาม เดือนได้นะคะ เอ่อ โรคนี้เนี่ย ไม่มีอาการรุนแรงจนถึงเสียชีวิตนะคะ เมื่อเทียบกับไข้เลือดออกแล้วก็ซิก้าเนี่ยโรคที่อันตรายที่สุดก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งจะทำให้มีภาวะช็อกอ่อนเพลียมากหรือว่าเลือดออกมากจนเสียชีวิตได้ การรักษาโรคไข้ปวดข้อยุงลายนะคะ โรคนี้ก็ไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสโดยเฉพาะเช่นเดียวกันนะคะ การรักษาก็จะเป็นการรักษาตามอาการ ในกรณีที่ไข้สูงแล้วก็ปวดข้อมากเนี่ย สามารถกินยาลดไข้นะคะ กินยาแก้ปวดรวมถึง ใช้ การประคบเย็นเพื่อลดอาการบวมอักเสบของข้อได้นะคะ ในกรณีที่มีผื่นแดงคันมากเนี่ย สามารถที่จะทายาแก้แพ้หรือว่ากินยาแก้แพ้แก้คันได้นะคะ พักผ่อนมากๆเพื่อป้องกันการปวดข้อที่อาจจะเป็นรุนแรงมากขึ้น ถ้าหากว่าเรายิ่งไป ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมที่จะต้องใช้ข้อใช้แขนขามากๆเนี่ยอาจจะทำให้อาการปวดข้อเนี่ยเป็นอยู่นานแล้วก็รุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นการ รักษาเนี่ยก็คือเน้นที่การพักนะคะ พักให้มากเพื่อให้อาการปวดข้อเนี่ยมันไม่ได้บวมหรือว่าอักเสบรุนแรงมากขึ้น ในโรคทั้งสามโรคที่กล่าวมานะคะ ทั้งไข้เลือดออก ไข้ปวดข้อยุงลาย แล้วก็โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ย ในสามโรคนี้โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่รุนแรงมากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าทำให้เสียชีวิตได้นะคะ สัญญาณอันตรายของไข้เลือดออกที่หากว่าเป็นแล้วจะต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ ก็คือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังจะเข้าสู่ภาวะช็อกหรือว่าภาวะของการมีเลือดออกรุนแรงนะคะ อันที่หนึ่งก็คือไข้ลงแล้วเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นยังรู้สึกแย่กระสับกระส่ายนะคะ กินไม่ได้ยังอ่อนเพลียมาก คลื่นไส้อาเจียนมากนะคะ ขาดน้ำมาก ปากแห้ง ผิวหนังแห้ง แล้วก็จับแล้วเป็นรอยย่นได้ง่ายนะคะ ในเด็กเนี่ยก็คือไม่เล่นนะคะ ซึมนะคะ แล้วก็มีอาการอาเจียนมาก ดื่มน้ำไม่ได้นะคะ ปัสสาวะออกน้อย อีกอันนึงก็คือมีอาการเลือดออกที่ชัดเจนนะคะ เช่นว่ามีเลือดกำเดาไหล หรือว่ามีอาเจียนเป็นเลือด หรือถ่ายออกมาเป็นสีดำนะคะ สัญญาณเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าจะต้องรีบพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาภาวะช็อกโดยเร็วที่สุด
ค่ะเราจะมาแนะนำวิธีการเช็ดตัวลดไข้กันนะคะ ค่ะวิธีการพันผ้านะคะ เราจะคลี่ผ้าออกมานะคะ แล้วก็พันรอบฝ่ามือของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะหยิบปลายผ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ มาสอดระหว่างผ้ากับฝ่ามือของเรานะคะ เราก็จะได้ลักษณะผ้าแบบนี้นะคะ
การแพร่เชื้อของโรคทั้งไข้เลือดออก ไข้ปวดข้อยุงลาย แล้วก็โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากยุงลายเป็นแมลงนำโรคเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการแพร่เชื้อก็คือเกิดจากการที่คนเนี่ยถูกยุงลายที่มีเชื้อเหล่านี้กัดนะคะ แล้วก็เอาเชื้อเข้าไปสู่ร่างกายของคนนะคะ เอ่อสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือคนเราเนี่ยจะมีไวรัสอยู่ในกระแสเลือดในระยะที่เรากำลังมีไข้นะคะ เช่นไข้เลือดออกเนี่ยจะมีไข้อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า วันหลังจากเริ่มมีอาการป่วยนะคะ ไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ยอาจจะมีไข้อยู่ได้ถึงประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หลังจากที่เริ่มมีอาการป่วยนะคะ ไข้ซิก้าก็จะมีอาการไข้อยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า วันหลังจากที่เริ่มมีอาการป่วยนะคะ ในระยะที่คนป่วยมีอาการไข้เนี่ยเป็นระยะที่เขาจะสามารถแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้ ถ้าหากว่าเขาถูกยุงลายเนี่ยมากัดผู้ป่วยในระยะที่มีไข้นะคะ แล้วก็มีไวรัสอยู่ในกระแสเลือด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเวลาที่ผู้ป่วยอยู่ในระยะที่มีไข้สูงเนี่ยต้องป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยถูกยุงลายกัดด้วย เพื่อไม่ให้ยุงเนี่ยมากัดผู้ป่วยแล้วก็เอาเชื้อเนี่ยไปแพร่สู่คนอื่นๆที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ใกล้เคียงกันได้นะคะ ในระยะนั้นก็จะต้องให้ผู้ป่วยที่กำลังมีไข้เนี่ยทายากันยุงป้องกันยุงกัดนะคะ นอนกลางมุ้งหรือว่า เอ่อมีนอนในห้องนอนที่มีมุ้งลวดมีประตูหน้าต่างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงเนี่ยกัดผู้ป่วยแล้วก็นำเชื้อไวรัสไปสู่ผู้อื่น การรักษาโรคไข้เลือดออกนะคะ เนื่องจากว่าเป็นโรคที่ยังไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสโดยเฉพาะนะคะ การรักษาก็จะรักษาตามอาการ โดยที่ไข้เลือดออกเนี่ยก็จะเน้นไปที่การป้องกันภาวะช็อกนะคะ ในระยะที่คนไข้มีไข้ถ้ายังเอ่อดื่มน้ำกินข้าวได้เองเนี่ยก็ให้พยายามดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเกลือแร่นะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยมีน้ำให้เพียงพอแล้วก็ไม่ขาดน้ำที่จะทำให้ช็อกได้ง่ายนะคะเอ่อถ้าหากคนไข้มีอาการรุนแรงขึ้นเข้าสู่ระยะช็อกนะคะ เอ่อก็จะต้องนำไปนอนโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์เนี่ยให้น้ำเกลือที่เหมาะสมแล้วก็ป้องกันภาวะช็อก รวมถึงป้องกันภาวะเลือดออก ป้องกันการกระทบกระแทกต่างๆที่จะทำให้มีเลือดออกตามมาได้นะคะ สิ่งที่เป็นข้อห้ามสำคัญเป็นข้อควรระวังของไข้เลือดออกเนี่ยก็คือการกินยาลดไข้เนี่ยจะกินได้เฉพาะยาพาราเซตามอลเท่านั้นนะคะ ห้ามกินยาลดไข้ชนิดที่เป็นยาในกลุ่มที่เราเรียกว่า เอ็นเซด นะคะ เพราะว่ายาลดไข้ ที่เป็นกลุ่ม เอ็นเซด เนี่ยจะทำให้ มีเลือดออกได้ง่ายขึ้น แล้วก็กัดกระเพาะอาจจะทำให้มีเลือดออกในกระเพาะหรือเลือดออกในทางเดินอาหารรุนแรง ซึ่งจะทำให้โรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็นรุนแรงขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเอ่อมีไข้สูงนะคะ แล้วก็สงสัยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยให้กินได้เฉพาะยาพาราเซตามอลเท่านั้นนะคะ ห้ามซื้อยาลดไข้รับประทานเองนะคะ รวมถึงห้ามไปฉีดยาแก้ปวดลดไข้ชนิดที่เป็นเอ่อยา เอ็นเซด จากคลินิกต่างๆนะคะ ดีที่สุดเนี่ยควรที่จะรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะวินิจฉัยแล้วก็เอ่อให้น้ำดื่มน้ำเกลือแร่หรือว่าให้น้ำเกลือเพื่อป้องกันภาวะช็อกที่เหมาะสมต่อไปค่ะ ยาในกลุ่ม เอ็นเซด นะคะ ก็คือยาลดไข้ที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบด้วยนะคะ ยาในกลุ่มนี้เนี่ยก็อย่างเช่นที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปก็จะมียาแอสไพรินนะคะ บรูเฟน หรือว่าไอบูโปรเฟนที่เราหาซื้อได้ง่าย แต่ยาในกลุ่มนี้เนี่ยมีอันตรายเนื่องจากว่ามันจะทำให้เลือดออกได้ง่าย แล้วก็กัดกระเพาะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเป็นไข้เลือดออกเนี่ยจะต้องไม่กินยาในกลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้อาการเลือดออกเนี่ยยิ่งแย่ลงไปอีก สำหรับการป้องกันทั้งสามโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก ไข้ปวดข้อยุงลาย หรือว่าโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นโรคที่เราพบได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่เฉพาะฤดูฝน แต่ว่าจะระบาดมากเนี่ยในช่วงที่มีฝนตกชุกเหมือนกันทั้งสามโรคนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือทั้งสามโรคเนี่ยพบได้ในทุกจังหวัดทุกพื้นที่ของประเทศไทย เนื่องจากว่ายุงลายเนี่ยเป็นยุงที่เราพบได้ทั้งในเขตเมืองหรือว่าเขตชนบท ในจังหวัดใหญ่จังหวัดเล็กเนี่ยก็มียุงลายทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือทำยังไงให้เราเนี่ยลดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงให้ได้ เหลือเหลือให้ได้เหลือน้อยที่สุดนะคะ ประชาชนชาวบ้านนะคะ อาสาสมัครสาธารณสุข เจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมถึงเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นท้องถิ่นเนี่ยจะต้องช่วยกันดูแลนะคะ จัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ในสถานที่สำคัญที่มีประชาชนไปใช้บริการร่วมกันจำนวนมาก เช่นสถานที่ราชการหรือว่าโรงเรียนนะคะ ไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ ไม่ให้มีแหล่งน้ำขังที่ยุงลายเนี่ยจะสามารถไปวางไข่แล้วก็ เพิ่มจำนวนแล้วก็แพร่เชื้อต่อไปได้นะคะ ที่ผ่านมาการรณรงค์กำจัด จัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเนี่ยก็จะต้องอาศัยแรงของอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะ ท้องถิ่น แล้วก็ที่สำคัญคือประชาชนนะคะ เป็นหลักเลยในการที่จะ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงจัดการสิ่งแวดล้อมให้ได้อย่างยั่งยืนนะคะ กรมควบคุมโรคก็ต้องขอขอบคุณโดยเฉพาะอาสาสมัครสาธารณสุขทั่วประเทศที่เป็นกำลังหลักนะคะ ในการที่จะนำชาวบ้านนะคะ แล้วก็ช่วยเจ้าหน้าที่ในการที่จะตรวจตาดูแลไม่ให้ชุมชนของเราเนี่ยมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงจนกลายเป็น โรคระบาดของ โรคติดต่อที่นำโดยยุงลายค่ะ